สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมมีกล้อง Web Cam ตัวโปรนะครับที่มีภาพคมชัดระดับ สอง เค นะครับตัวกล้องมี auto focus มีไมโครโฟนในตัวด้วยนะครับมาแนะนำให้ทุกคนได้ดูกันนะครับมีทั้งหมด สอง ตัวนะบอกเลยว่าเท่าที่ได้ดูราคาและสเปคเนี่ยเกินคุ้มเลยนะครับใครที่กำลังมองหากล้อง Web Cam สำหรับไลฟ์สดหรือประชุมนะครับต้องห้ามพลาดรีวิวนี้เลย กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับกรรมกรไอทีรีวิวนะครับสำหรับวันนี้ผมมีกล้อง Web Cam มารีวิวให้ทุกคนได้ดูกันนะครับซึ่งเป็นกล้อง Web Cam ตัวแรกเลยนะครับที่ผมได้รีวิวนะครับโดย สอง ตัวนี้จะเป็นสินค้าจากทางแบรนด์ Signo ทั้งคู่เลยนะครับเอาจริงๆนะเท่าที่ผมได้ดูสเปคแบบคร่าวๆนะครับมันจะต่างกันที่ดีไซน์นะครับแล้วก็ฟังก์ชันการใช้งานที่ว่าอีกตัวนึงมีไฟนะครับแล้วก็อีกตัวนึงไม่มีไฟนะครับส่วนรายละเอียดอื่นๆนะครับเดี๋ยวเรามาลองดูไปพร้อมกันนะครับจะเห็นได้เลยนะครับว่าตัวนี้ผมยังไม่ได้แกะกล่องเลยนะครับเอาเป็นว่าเรามาเริ่มดูที่ด้านหน้าของตัวกล่องกันก่อนนะครับว่าเขามีอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง เรามาเริ่มกันที่ตัว Signo ดับเบิลยู บี สี่ศูนย์หนึ่ง ZORRES ตัวนี้กันก่อนแล้วกันนะครับ ตัวนี้เป็นกล้อง Web Cam แบบ สอง เค นะครับ ตัวมุมมองความกว้างนะครับจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบ องศานะครับ อันนี้เดี๋ยวเราไปลองดูกันนะครับว่ากว้างขนาดไหนนะครับ แล้วก็ตัวนี้มีไมค์ built-in มาให้ด้วยนะครับ เสียงจะชัดขนาดไหนไว้เดี๋ยวเราไปลองกันนะครับ ส่วนตัวสายเป็นสาย ยู เอส บี สองจุดศูนย์ นะครับ แล้วก็ตัวนี้มีไฟ built-in ด้วยนะครับ ตัวกล้องจะเป็นแบบ สอง เค นะครับ ความละเอียดจะอยู่ที่ สี่ ล้านพิกเซลนะครับ แล้วก็ตัวนี้มี auto focus ด้วยนะครับ ส่วนประกัน สอง ปีเต็มจากทางแบรนด์ Signo ตรงกลางก็จะเป็นดีไซน์ของตัวกล้องแบบนี้เลยนะครับ เห็นไหมมันจะมีแนวของไฟตรงนี้อยู่ เดี๋ยวจะสว่างขนาดไหนเรามาลองดูกันนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นตัวนี้นะครับ Signo ดับเบิลยู บี สี่ศูนย์สอง Zaster นะครับ ตัวมุมมองความกว้างนะครับจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบ องศาเช่นกันนะครับ แล้วก็ตัวนี้มีไมค์ built-in มาด้วยนะครับ แล้วก็ ยู เอส บี สองจุดศูนย์ นะครับ แล้วก็ตัวกล้องเป็นแบบ สอง เค นะครับ ความละเอียดจะอยู่ที่ สี่ ล้านพิกเซลนะครับ แล้วก็มี auto focus ด้วย แล้วก็ประกัน สอง ปีจากทางแบรนด์ Signo เช่นกันนะครับ แล้วก็ในส่วนของดีไซน์ก็จะเป็นแบบนี้ จะเห็นเลยใช่ไหมครับว่าตัวนี้มันจะต่างกันแค่ตัวดีไซน์แล้วก็ตัวไฟนะครับ อีกตัวหนึ่งมี อีกตัวหนึ่งไม่มีนะครับ ไว้เดี๋ยวเราไปลองดูกันนะครับว่าภายในจะเป็นยังไงนะครับ ในส่วนของด้านข้างนะครับก็จะเหมือนกันเลยนะ เห็นไหมจะเหมาะสำหรับสายฟรีมากๆ ทั้ง YouTube Live Facebook นะครับ ประชุมนะครับ Skype Zoom นะครับ หรือว่า Google Meeting นะครับ และอื่นๆอีกเยอะเลยนะครับ เอาง่ายๆนะครับที่จำเป็นต้องใช้กล้อง Web Cam นะครับ ใช้ได้หมดนะครับ ส่วนด้านบนนะครับก็จะเหมือนกันเลยเห็นไหม แล้วก็ด้านล่างนะครับ แล้วก็ในส่วนของด้านหลังนะครับ มาดูกันนะครับ ก็จะเป็นสเปคแบบตามนี้เลย ตัววิดีโอ resolution นะครับ เท่ากันเลยนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบ คูณ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ นะครับ แล้วก็ตัว Camera นะครับ สี่ ล้านเมกะพิกเซลนะครับ เหมือนกันนะครับ แล้วก็ตัว frame rate นะครับ จะอยู่ที่ สอง เค ทับ สามสิบ เอฟ พี เอส นะครับ เห็นไหมเหมือนกันเลยนะครับ แล้วก็ตัว view angle นะครับ ก็จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบ องศาเช่นกันนะครับ ตัวไมโครโฟนนะครับ จะเป็นแบบ omnidirectional นะครับ เห็นไหมเหมือนกันเลยนะครับ แล้วก็ตัว ยู เอส บี จะเป็น สองจุดศูนย์ ตัวสายนะครับ มีความยาว หนึ่ นึ่งจุดแปด เมตรนะครับ แล้วก็ตัวขนาดกับตัวน้ำหนักเนี่ยจะต่างกันนะครับ ในส่วนของขานะครับจะเป็นขาแบบ tripod เหมือนกันนะครับ
Wow.
เห็นไหมจะเป็นแบบสามขาลักษณะก็จะคล้ายๆกันเลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้เห็นไหมเขาจะบอกว่า support ทั้ง Mac โอ เอส แล้วก็ตัว Windows ทุกเวอร์ชันเลยนะครับ ก็แค่นี้เลยนะครับในส่วนของรายละเอียดต่างๆนะครับ ด้านล่างก็จะเป็นรายละเอียดของบริษัท Signo นะครับ ก็แค่นี้เลย เรามาเริ่มกันที่ตัว ZORRES เลยนะครับ อันนี้ผมยังไม่ได้แกะนะ ในนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ จะอยู่ด้านในนี้ทั้งหมดเลยนะครับ ด้านล่างก็ไม่มีนะ ตัวสายนะครับ อันนี้จะเป็นสาย ยู เอส บี นะครับ ยู เอส บี เอ แล้วก็ ยู เอส บี ซี นะครับ เห็นไหม เป็นยางนะครับ อันนี้ยาว หนึ่งจุดแปด เมตรนะครับ อย่างที่เขาบอกเลยนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นขาแบบไตรพอดนะครับ แกะให้ดูนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบยางๆนะครับเพื่อที่จะทำให้ตัวกล้องเนี่ยมันจะยึดติด มันจะเหนียวๆนะครับ แล้วก็ตัวขากางได้แบบนี้เลย ตัวขาตัวนี้จะเป็นพลาสติกนะครับ แนะนำว่าเวลาใช้งานเนี่ยควรกางให้สุดนะครับ กางให้สุดแบบนี้เลยนะครับ เวลาเก็บก็จะเก็บง่ายนะครับ ต่อมานะครับในส่วนของกล้องนะครับ มาดูกัน อันนี้ไม่มีอะไรแล้วนะครับ เปิดออกมาดูนะครับ นี่เมื่อเทียบกับฝ่ามือนะครับ ตัวกล้องเห็นไหมเป็นไง ดูใหญ่ไหมสำหรับผมผมมองว่าตัวกล้องเนี่ยมันยังใหญ่อยู่เลยนะครับ อันนี้ไม่ได้เล็กนะ แล้วก็ตรงนี้นะครับจะเป็นแนวไฟนะครับ ไว้เดี๋ยวเรามาลองกันนะครับ แนวไฟแบบสว่างๆเลยนะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นทัชสกรีนนะครับ อันนี้ เพราะว่ากดแล้วมันไม่ลงนะครับ อันนี้ดูดีเลยนะ ด้านล่างก็จะเป็น Signo นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นพลาสติกเหมือนกันนะครับ ด้านล่างก็จะเป็นเหมือนเป็นยางนะ กันลื่นนะครับ อันนี้ เวลาเราเสียบขาไตรพอดนะครับ ก็เสียบแบบนี้เลยนะครับ ให้ดูก่อนนะครับ เวลาใช้งานก็จะเป็นลักษณะนี้ แต่เราต้องพับตัวกล้องนี้ออกมานะครับ แล้วเราก็ดึงขึ้นมาแบบนี้ได้นะครับ เราสามารถปรับได้หมดเลยไหมเงยแบบนี้ได้นะครับ แต่จะไม่สามารถหมุนได้นะครับ ตรงนี้หมุนไม่ได้นะ หมุนได้แค่เฉพาะตรงไตรพอดนะครับ ให้ดูใหม่นะครับ อันนี้หมุนไม่ได้นะ ตัวกล้องมันจะได้แค่เงยแบบนี้ ปรับได้แค่นี้นะครับ เห็นไหม ดูด้านหลังนะครับ อันนี้เป็นพลาสติกหมดเลยนะครับ อย่างที่บอกนะครับว่ามันหมุนไม่ได้นะครับ ตัวนี้จะเป็นพอร์ต ยู เอส บี Type C ไว้สำหรับเราเสียบเข้าไปนะครับ เวลาเราง้างมาแบบนี้นะ ก็เวลาเราจะใช้งานกับตัวจอมอนิเตอร์นะครับ เราก็สามารถตั้งเป็นจอมอนิเตอร์ได้เลยนะครับ ค่อนข้างดูดีเลยนะครับ แต่ว่าอาจจะดูใหญ่ไปนิดนึงนะ ก็เดี๋ยวเราไปลองกันนะครับ นี่ผมขอเก็บไว้ก่อนนะครับ อันนี้ต่อมานะครับในส่วนของตัว ดับเบิลยู บี สี่ศูนย์สอง ZASTER นะครับ อันนี้นะครับผมแกะเลยนะครับ อ่า อันนี้จะมีเอกสารการรับประกันมาให้ด้วยนะครับ แล้วก็สติกเกอร์นะครับ ผมไม่แน่ใจว่าทั้งสองกล่องนี้นะครับ จะมีเอกสารมาครบไหม หรือว่ากล่องที่ผมได้มาเขาไม่ได้ใส่มาให้นะ อันนี้ก็ไม่มีนะ เมื่อกี้ผมแกะออกมานะครับ ไม่มีนะเห็นไหมทุกคนดูไปพร้อมๆกันนะครับอันนี้ไม่มีนะกล่องเปล่าๆเลยนะครับไม่มีเอกสารนะแต่ในส่วนของกล่อง ZASTER มีมาให้นะครับอันนี้เขาอาจจะลืมก็ได้นะครับมาดูกันนะครับอันนี้จะเป็นเอกสารการรับประกันนะครับทั้งสองชิ้นนะครับรับประกันเหมือนกันนะครับอันนี้ผมย้ำเลยนะครับว่าข้อมูลตรงนี้นะครับเราควรกรอกแล้วก็ส่งไปที่ทาง Signo ด้วยในส่วนของตรงนี้นะครับจะเป็นส่วนของบริษัทนะครับในนี้ส่วนของเรานะครับเราก็กรอกทั้งสองส่วนนะครับแล้วก็อันนี้เราก็ส่งไปทาง Signo นะครับอันนี้ก็จะเป็นเงื่อนไขการรับประกันนะครับเห็นไหมแล้วแค่นี้นะครับแล้วก็อันนี้เป็นในส่วนของทางสติ๊กเกอร์ของทางแบรนด์ Signo eSport นะครับ ตัวขาก็เหมือนกันนะเห็นไหม เหมือนกันเลยนะครับเหมือนกันทุกอย่างนะครับ เหมือนกันหมดทุกอย่างนะครับ ด้านล่างก็จะเป็นยางเหมือนกันนะครับยางกันลื่นนะครับเวลาเราวางบนโต๊ะเนี่ยมันจะได้ไม่ลื่นนะครับมาดูที่ตัวกล้องนะครับอันนี้ตัวกล้องนะครับอันนี้ตัวสายเขาบิวติดกันมาเลยนะครับเห็นไหมไม่ได้เป็น ยู เอส บี Type C แบบถอดได้นะครับอันนี้เราก็เสียบกับตัว Notebook หรือ พี ซี ที่เราต้องการใช้ได้เลยครับเขาไม่ได้แยกมาเหมือนตัว ZORRES นะครับ ZORRES จะแยกมานะครับอันนี้ติดมาเลยนะแล้วก็ในส่วนของตัวกล้องนะครับดูกันครับอันนี้จะผมว่ามันจะดูเล็กกว่านะครับเห็นไหมลักษณะจะต่างกันเลยนะครับขนาดนะครับตัว ZASTER จะมีความเล็กกว่านะครับจะเป็นแบบสี่เหลี่ยมมนๆอันนี้จะเป็นแบบกลมๆนะครับ แล้วก็เป็น ทู เค Quad เอช ดี นะครับผมชอบตรงนี้มากๆเลยนะครับมันจะเป็นเหมือนลายอะไรอย่างนะครับแต่ว่ามันไม่ได้เป็นแค่ลายนะมันจะมีเป็นผิวนูนๆต่ำๆด้วยนะครับไม่แน่ใจว่าในกล้องจะเห็นไหมนะครับแต่มันเป็น texture ของตัวผิวอันนี้เลยนะครับมันไม่ได้เป็น texture แบบเรียบๆนะตัวกล้องเป็นพลาสติกเช่นกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ Signo นะครับแล้วก็ตัวกล้องตัวนี้จะสามารถหมุนได้หมดเลยนะครับเห็นไหมหมุนได้หมดเลยนะครับแล้วก็ก้มเงยนะครับก็ประมาณนี้นะครับอันนี้หมุนได้ตัวนี้จะหมุนไม่ได้นะครับจะได้แค่ก้มและเงยนะครับเห็นไหมความต่างของมันนะครับ โอเคครับอันนี้ผมก็เสียบสายพร้อมใช้งานแล้วนะครับจะสังเกตนะครับเห็นไหมเสียบแบบนี้เลยนะครับใช้งานได้ง่ายๆเลยนะครับเราก็ถอดเข้าถอดออกนะครับเสียบแค่นี้เลยนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวนี้นะครับอย่างที่ผมได้บอกไปว่ามันไม่สามารถถอดได้นะครับอันนี้มันติดมาเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของไฟของตัวนี้ สี่ศูนย์หนึ่ง อันนี้ สี่ศูนย์สอง นะครับอ่ะลองเปิดดูนะครับอันนี้เป็นสัมผัสนะครับ ก็จะเป็นสามระดับนะครับหนึ่ง สอง สามนะครับก็แค่นี้นะครับเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับว่าหน้ามันจะสว่างขนาดไหนครับหากผมเปิดตรงนี้แล้วก็วิธีการใช้งานนะครับหากเราจะใช้กับตัวขอบจอนะผมลองหนีบให้ดูนะครับ เราก็สามารถใช้งานได้แบบนี้เลยนะครับเวลาเราจะประชุมหรือว่าเราจะ live stream นะครับก็สามารถใช้แบบนี้ได้นะครับมันก็จะเป็นแบบนี้ ประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็จะสามารถก้มเงยได้นะครับนะ อีกตัวหนึ่ง ZASTER นะครับ อันนี้ สี่ศูนย์สอง นะครับ หากผมหนีบกับตัวขอบจอนะ มันก็จะอยู่ในลักษณะแบบนี้นะครับ เห็นไหม เราก็จะก้มแบบนี้ก็ได้นะครับ ก้มหมุนก็ได้นะครับ อ่าอันนี้ผมก็เซตกล้องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เห็นไหมถ้าหากเราดูในมุมกล้องตรงนี้ มันจะเห็นว่าตัวกล้องเนี่ยมันจะอยู่ในระดับเดียวกันนะครับ แต่ผมจะบอกอย่างนี้นะครับ ว่าตอนนี้ถึงมันจะอยู่ในระดับความสูงที่เท่ากันนะครับ แต่ตัวมุมมองของกล้องเนี่ย ตัวนี้นะครับ ZORRES สี่ศูนย์หนึ่งเนี่ย มันจะปรับได้แค่แบบถ้าหากเราปรับสูงนะครับ มันจะไม่สามารถปรับกล้องเงยมาที่หน้าเราได้นะครับ มันก็จะเป็นเห็นเพดานเลยนะครับ อ่าเห็นไหมแต่ถ้าหากเป็นตัว สี่ศูนย์สอง ZASTER นะครับ ดูนะ อันนี้คือปรับสุดแล้วนะครับ มันก็จะสามารถเงยกล้องได้แบบนี้เลยนะครับ มาลองในส่วนของตัวไฟตัวนี้กันดูนะครับ ว่าไฟของมันเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ อ่ะ เดี๋ยวดูที่ตัวนี้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะเปิดไฟนะครับ เห็นไหม ไฟมันก็จะสว่างขึ้นมา แล้วก็ตัวหน้าเนี่ยมันจะนวลๆขึ้นมานะครับ อันนี้มันอาจจะเห็นไม่ชัดนะครับ เพราะว่าในห้องผมเนี่ยค่อนข้างสว่างนะครับ ก็สามระดับประมาณนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของ Auto Focus นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ เรามาลองกันที่ตัวกล้อง สี่ศูนย์หนึ่ง ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมขอขยายแบบเต็มจอนะครับ ลองเข้าใกล้ๆนะครับ ใกล้อีกนะครับ เป็นไง ชัดไหมครับ อ่ะ ลองแบบนี้นะครับ แล้วก็ผมจะดึงออกมานะครับ เข้าไปใกล้ๆนะครับ เบลอ เห็นไหม สักพักชัดนะครับ เนี่ยข้อดีของการมี Auto Focus นะครับ ในส่วนของตัว สี่ศูนย์สอง นะครับ เดี๋ยวลองดูกันนะครับ อันนี้ผมก็ อันนี้ผมก็สลับมาที่ตัวกล้อง สี่ศูนย์สอง นะครับ อ่ะ ดู Auto Focus เหมือนกันนะครับ ทดสอบแบบเดียวกันนะ เห็นไหม มันก็จะมีหน่วงอยู่นิดนึงนะครับ อ่า อ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับ ในส่วนของฟังก์ชันการใช้งาน Auto Focus นะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองในส่วนของเสียงกันดูนะครับ ว่าเสียงของกล้องสองตัวนี้เนี่ยต่างกันมากน้อยแค่ไหนนะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะมาทดสอบเสียงของกล้องผ่านตัวไมค์ของตัวกล้องโดยตรงเลยนะครับ ว่าเสียงที่คุณได้ยินจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ผมจะบอกอย่างนี้นะครับ ว่าผมจะทดสอบผ่านตัวโปรแกรม Sound Recorder นะครับ เพราะผมคิดว่าในส่วนของตัวโปรแกรม Sound Recorder เนี่ยมันจะไม่มีฟิลเตอร์ใดๆเลยนะครับ เพราะว่าปกติผมจะใช้โปรแกรม โอ บี เอส ซึ่งในโปรแกรม โอ บี เอส เนี่ยผมจะมีฟิลเตอร์กรองเสียงอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะปิดไมค์ในส่วนของตัวโปรแกรม โอ บี เอส นะครับ แล้วก็มาทดสอบเสียงในตัว Sound Recorder กันนะครับ เดี๋ยวผมจะเริ่มทดสอบในส่วนของตัว ดับเบิลยู บี สี่ศูนย์หนึ่ง ZORRES ก่อนแล้วกันนะครับ อันนี้ผมขอปิดไมค์นะครับ
ทดสอบทดสอบนี่คือเสียงจากไมค์ผ่านตัวกล้อง ดับเบิลยู บี สี่ศูนย์หนึ่ง ZORRES นะครับ เสียงที่คุณได้ยินอยู่เป็นเสียงผ่านตัวโปรแกรม Sound Recorder เป็นเสียงโดยตรงผ่านตัวโปรแกรมเลยผ่านตัวกล้องเลยนะครับ ไม่ได้ใช้ฟิลเตอร์ใดทั้งสิ้น เดี๋ยวผมลองดีดนิ้วดูนะครับ อ่ะ เห็นไหม เสียงหน้ากล้องโดยตรงเลยนะครับ อันนี้ผมลองพูดไปด้วยนะครับ ทุกคนก็ลองฟังกันดูว่าเสียงเป็นยังไงบ้างนะครับ อันนี้ผมขอดิดห่างๆออกมานะครับ ตบมือด้านหลังนะครับ เป็นยังไงบ้างครับ เสียงที่คุณได้ยินอยู่ เสียงชัดไหมนะครับ อ่าก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเสียงของตัวกล้อง ดับเบิลยู บี สี่ศูนย์หนึ่ง ZORRES นะครับ ต่อมานะครับจะเป็นเสียงผ่านตัวไมค์ของกล้อง ดับเบิลยู บี สี่ศูนย์สอง ZASTER นะครับ เสียงที่คุณได้ยินอยู่เป็นเสียงจากกล้องโดยตรงเลยนะครับ โดยผมไม่ได้ผ่านฟิลเตอร์ใดทั้งสิ้น ไม่ได้เกี่ยวกับไมค์ตัวนี้ด้วยนะครับ แต่เป็นไมค์จากกล้องตัวนี้เลยนะครับ เห็นไหม ลักษณะการใช้งานนะครับ อ่ะผมลองดีดนิ้วดูเช่นกันนะครับ อ่ะ เป็นยังไงบ้างครับ เสียงที่คุณได้ยินอยู่ชัดไหมนะครับ ก็ตบมือด้านหลังนะครับ อ่าเป็นยังไงบ้างครับ เสียงที่คุณได้ยินอยู่วันนี้ เป็นยังไงบ้างครับ อันนี้เสียงที่คุณได้ยินอยู่นะครับ อาจจะมี jump cut เล็กน้อยนะครับ เพราะว่าบางทีผมพูดแล้วบางทีผมก็ลืมไปนะครับ ก็ลองฟังกันดูนะครับ ในส่วนของกล้องเนี่ยผมว่าค่อนข้างชัดนะครับ แต่ในส่วนของเสียงเท่าที่ผมได้ลองฟังจากตัวเมื่อกี้ไปก่อนแล้วนะครับ มันจะมีความซ่าเล็กน้อยนะครับ แต่ผมว่าหากเราจะใช้งานในส่วนของกล้องหลักๆ แล้วเรามีไมค์อยู่แล้วเนี่ย ผมว่ากล้องสองตัวนี้ตอบโจทย์การใช้งานแน่นอนนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการใช้งานในส่วนของ กล้องและไมค์ของทั้งสองตัวนะครับ
อย่างไรบ้างครับสำหรับการรีวิวนะครับ ผมว่า สอง ตัวนี้เนี่ยเหมาะสำหรับการหามาใช้งานมากๆนะครับ โดยเฉพาะคนที่ต้องการใช้งานแบบ live stream ไลฟ์สดนะครับ แล้วก็มีไมค์อยู่แล้ว ผมว่า สอง ตัวนี้เนี่ยตอบโจทย์เลยนะครับ เพราะภาพที่ได้เนี่ยมีความคมชัดไม่กระตุกด้วย แต่ถ้าหากใครที่จะใช้ประชุมแบบ Zoom Google Meeting หรือว่าอื่นๆนะครับ สอง ตัวนี้ก็สามารถใช้งานได้นะ แต่ต้องเป็นการประชุมในรูปแบบที่มีเราแล้วก็เราไปเข้าร่วมกับเขานะครับ เพราะไมค์ของ สอง ตัวนี้นะครับจะรับเสียงในระยะ หนึ่ง ฟุตนิดๆหรือตรงหน้าจอเนี่ยได้ดีกว่านะครับ ผมมองว่าไมค์ของสองตัวนี้ยังไม่เหมาะสำหรับคนที่ต้องการเสียงใสๆเสียงเคลียร์ๆนะครับอ๋อและอีกอย่างนึงที่ผมลืมบอกไปนะครับก็คือในส่วนของตัว Auto Focus เนี่ยเมื่อเทียบกับราคานะครับผมว่าทำได้ดีเลยนะครับแล้วก็เร็วด้วยก็ในส่วนของราคานะครับ ดับเบิลยู บี สี่ศูนย์หนึ่ง ZORRES นะครับราคาปกติจะอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับแล้วก็ในส่วนของ ดับเบิลยู บี สี่ศูนย์สอง ZASTER ตัวนี้ที่ไม่มีไฟตรงนี้นะครับราคาปกติจะอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะผมแนะนำว่าให้ทุกคนกดเข้าไปดูในลิงก์ที่ใต้คลิปก่อนนะครับเพราะในวันที่ทุกคนดูอยู่นะครับอาจจะมีโค้ดมีโปรก็ได้นะครับก็สามารถไปกดสั่งซื้อกันได้เลยนะครับสุดท้ายนี้นะครับก็จะขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ทุกช่องทางการติดตามของเพจกรรมกรไอทีด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปรีวิวสินค้าแบบจัดเต็มแบบละเอียดให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ Enjoy.